สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดง
เราจะได้พากันลุกขึ้นมา เป็นสักขีร่วมอนุโมทนาด้วยแม่พระธรณีในแผ่นปฐพีอันกว้างใหญ่ไพศาลภูมิเทวดาอากาศเทวดารุกขเทวดาพระภูมิเจ้าที่เทพะทั้งหลายทั้งหมดเป็นสักขีร่วมอนุโมทนาด้วยทานการกุศลที่คณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ถวายสังฆทานให้แก่พระภิกษุสามเณรในวันนี้จงติดสอยห้อยตามไปทุกภพทุกชาติจะไปเกิดในภพภูมิใดก็ตามจะได้และกรรมลำบากในการทำมาหาเลี้ยงชีพจะได้ขาดตกบกพร่อง ขึ้นชื่อว่าความยากจนเข็ญใจและทรัพย์อปัญญารูปร่างอัปลักษณ์ไม่สวยสดงดงามขอจะได้เกิดจะได้มีแก่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายในภพภูมิทั้งหลายนั้นแม้ในปัจจุบันทุกวันนี้จะปรารถนาสิ่งประการใดสิ่งเหล่านั้นไม่เบียดเบียนตนเองไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายบ้านเมืองแล้วเพราะสิ่งนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จขอให้มีอายุอายุก็มีอายุยืนยาวนะก็มีผิวพรรณผ่องใส สุขะก็มีความสุขกายสบายใจมีความสุขความเจริญพละก็มีพลังกายพลังใจ มีสุขภาพแข็งแรงสู้กับกิจการงานต่อไปปฏิภาณก็มีปฏิภาณไหวพริบความคิดความอ่านเฉลียวฉลาดเฉียบแหลมธนสารสมบัติก็มีโภคทรัพย์มากมายเหลือกินเหลือใช้ทุกคนทุกท่านด้วยเถิดเจริญด้วยบุญ เอาขึ้นมาดู ให้ไปถึงเวลาดูให้พร ดัง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลังอายุโท ภะโททีโร วันนะโท ปฏิภาณโทสุขัสสะทาตาเมธาวิสุขังโส อธิคัสสติอายุ งทัตตวะพลังวันนังสุขังจะปฏิภาณตุทีฆายุยะสวะโหติยันทยาตุปปัสสติติภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัมปเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตปฏิสังขโยนิโส
นา นิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ
ปฏิเส เน
เนวะทวา
วะทวายานามันทา
อายนามันดานาย
ยนายนาวิภูสนายา ยาวาเทวาอิมัสสกายสันกิยายาปนายาวิหิงสุภรติยาพรหมจริยานุกหายา
ยา ทิ วิ
อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามิ
นาวัน
จะเวทนังนะอุปาเทสามิ ยาตาลาจะเมภวิสติ
อนวัต
วัสตาจะภาสุวิหาร
โรจาติ สามเณร ใช่ยังอ่ะ บอกแม่ไม่ออกบอก เน้นเพิ่น อ่ะ แถวหลังครับแถวหลังสุด หนึ่ง อ้าว จะเฝ้าไม่ทั้งผุนทั้งหนาจะเฝ้าสอง สาม สี่ ห้า นิมนต์ครับโอ้เก่งเว้ยแถวนี้ เสียงดังฟังชัด แต่ว่าเน้นอันนี้แบบก็ยังผ่าสบงว่ามันมรพื้นเลยลูก มันจะไปหันซ้ายหันขวาแล้วมันสิหันพิลินเนี่ย เหมือนกันหมดลูกเหมือนกันหมดหยิบได้เข้ามาเลย เข้ามาเลยเข้ามาเลย มานั่งที่เอาแถวต่อไปครับ
แถวที่หนึ่ง
หนึ่ง
แถวที่สอง
สอง
แถวที่สอง ตอนนี้นะคะกำลังฝึกให้สามเณรนะคะไป
ไหนว่า
ภัตตาหารเช้า
ห่วย มันเป็นจะได้ไปอยู่บ่ลูก สาม สี่ ห้า นิมนต์ครับไปรับข้าว ไปรับภัตตาหาร เดี๋ยวต่อไปเตรียมครับ
นี่นะคะพระกำลังฝึกให้สามเณรนะคะเนาะ
ถือถือดีๆได้แย่มันตกได้
ก็กำลัง สามเณรก็ยังนะคะเหมือนเดิมเนาะสามเณรกันเหมือนเดิมนะคะเป็นวันที่สามแล้วนะคะ
จังหน่อยหมกแตงโมตกผัดเอาไปล้างเนี่ยจะ เอาตีนเคลียร์ปั๊บตัวนี้อ่านหนังสือจะได้ฟ้า มันติดก็โอ้ยปึกเด้อ หนังสืออยู่ตั้งหนาวตีนเคลียร์วับตัวเนี่ย เป็นอย่างนี้ก็เก็บไว้เถอะกันก่อน เอาแถวต่อไปครับหนึ่ง สอง
แถวที่สาม
สาม สี่ ห้า นิมนต์ครับ มันก็ค่อยฝึกดอกค่อ้ยรู้ดอกคือเก่า
แม่นั่นแล ว
ขนาดที่ว่าเล็กหน่อยเนาะสิไปเอาหยังก็เล็กหน่อย
รับสำรับพาข้าวมา
ฮะ เข้ามานั่งลงเดี๋ยวจะให้แม่ขาว เออเข้ามา
สามเณรภาคฤดูร้อนนะคะ ตอนนี้กำลังเนาะสามัคคีกันดีนะคะ
มาแม่ขาวเตรียม
ได้หลายวันแล้ว
ย่างกระปีเด้อ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปไปเอาสิ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ
เมื่อวานนี่ว่าได้บอกเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นพากัน
เดี๋ยว
ห่วยบ่ได้สันเดียวว่าซั่นลุกกุ้งกิ้ง
สามเณรก็จะฉันภัตตาหารเช้านะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ลืมว่า ว่ามันแม่เขาอั่นว่าแม่เขามาแต่ตักบาตรจังหันนะที่แรก ลืมคิดพ้อ
สวัสดีค่ะ
ฮะ